ครับผมสวัสดี FC ทุกท่านครับ สวัสดีชาว YouTube เหมือนเดิมครับผม อยู่กับ YouTube จารอ๊อดลูกแม่ธรณีเหมือนเดิมครับ ย้ายงานแล้วครับ ย้ายมาอยู่คนละฟากนะฮะอยู่ข้างกำแพงนี่แหละครับ กับโรงแรมณัฐพงษ์ นะครับ งานก็เสร็จนะครับ จอดแล้วครับเหมือนที่ผมทำคลิปไว้คลิปแรกนะฮะ ก็จบไปแล้วงานของโรงแรม นี่ก็เป็นงานเหมาครับ งานเหมาอยู่ข้างๆกันนี่แหละครับ นี่ฮะขุดตรงนี้เทตรงนี้ครับ เห็นไหม งานหมูครับ สระนะครับในพื้นที่ ของยายนะครับ ยายมีงบอยู่20,000ครับ ก็จัดไป ได้ดินไปถมที่ด้วยได้สระด้วยนะครับ20,000นี่ได้ทุกอย่าง รถดำวิ่งคันเดียวครับ เจ้าก็ต้องตีโค้งจังสันบอกว่า สระก็ลึกประมาณสัก2.8 เมตรไป 3 เมตรมันลึกไปพี่น้อง ลูกมันเล็กครับ สระลูกไม่ใหญ่ สระความกว้างประมาณ10 เมตร มีก้อนหินด้วยครับอยู่ติดกับ ภูเขาก็จะมีหินด้วย โชคดีครับฝนไม่ตก2 วันแล้ว ถือว่าโชคดีมากๆนะฮะ ก็ระดับหินอยู่จากดินเดิมลงไปประมาณ2 เมตร นะครับ2 เมตร หินแบบกลมๆนะครับเป็นก้อนหินกลมๆเลย ก้อนกลมๆนะฮะ ไม่ใช่แบบเป็นพลานนะครับเป็นกลมๆเล็กๆอ่ะเป็นเท่ากับอะไรอ่ะ ครึ่งถังกะละมัง เอาไปจัดสวนได้เลยครับ แต่ว่าลึกกว่านั้นไปไม่รู้ยังไม่รู้ว่าจะไปเจออะไรนะครับแต่ว่า ระดับ2 เมตรนี่เจอหินโคโลเคเลครับเรียงรายอยู่ เป็นหย่อมเป็นหย่อม ตอนแรกว่าจะวิ่ง2คันครับพอดีรถดำไม่ว่างกันครับต่างคนต่างไปหว่านข้าวหว่านอะไรกันทางไหนทางนู้น ได้มาคันเดียวครับก็วิ่งคันเดียวไปก่อน ระยะทางแค่นี้ก็สบายครับคันเดียวครับ หมดเลยครับ พื้นที่ก็ทำง่ายครับไม่มีจม ดินแน่นครับทั้งผืนเลย ตั้งแต่ชั้นบนเลยครับ งานเหมาครับแบกอย่างเดียวครับพี่น้อง งานของณัฐพงษ์เห็นเจ๊แฟงบอกว่าได้ประมาณ60ชั่วโมงมั้งครับ งานชั่วโมงแมคโครได้ประมาณ60ชั่วโมง60ชั่วโมงก็ลองคูณดูครับ ชั่วโมงละ 2,000 ได้เท่าไหร่2 1เป็น2 2 2เป็น4 2 3เป็น6 2 4เป็น8 2 5 15 3 2 6 18อะไรวะ ผมตกคณิต <laughs> คณิตก็ไม่เก่งฮะไม่รู้2 3เป็น6ใช่ไหม2 2 4เป็น8 2 5เป็นเอ๊ะ2 3เป็น6 2 4เป็น2 4เป็น8 2 5เป็น10 2 6 12 2 7 14 2 6 12 2 6 12ครับ120,000 2 5เป็น10 2 6เป็น12ก็60ชั่วโมงครับ 2,000 หาร60เอ้ยคูณ60สิมาหารน้ำแพะอะไร ใช่ไหม มันได้เท่าไหร่ อันนี้เข้ามุมแรกไปแล้วครับไม่รู้นะมุมน้ำเงินหรือมุมแดงนะ ก็พื้นที่ก็ต่างระดับด้วย ต้องเสริมเบิร์มให้ ทะทุย สะถึงจะสวยอีโหน อะไรพูดไทยยอมพลาดอีกแล้ว ไม่รู้เป็นไรตัวเนี่ย จะเป็นโควิดหรือเปล่ามันพูดผิดผิดถูกถูก โอ้ มีไป พื้นที่บ่อก็ไม่ใหญ่ครับนี่ เท่ากับสังกะสีเห็นไหมเห็นสังกะสีปักไว้ไหมครับ ความยาวของบ่อก็ประมาณสัก15 เมตรไป โน่ประมาณนั้นแหละประมาณ15 เมตร กว้างประมาณ10 เมตรครับยาวประมาณ15ลึกก็2 เมตร 8ไม่รู้ดินจะได้เท่าไหร่ อยู่ในเมืองครับ ทำอยู่ในใจกลางเมืองเลย แต่ถ้าเอาดินข้างนอกออกมาในโอ้พระเจ้าจอร์จ20,000ได้ไม่กี่เที่ยวแล้วครับ งบ20,000นี่ พอดินข้างนอกออกมาก็เที่ยวละ400แล้วครับ นี่ถ้ามีพื้นที่ตัวเองอยู่ใน สวนมีบ้านมีสวนก็โอเคครับผม คุ้มครับ ขุดดิน ขุดสระแล้วก็ได้ดินไปถม ส่วนมากก็จะมีอย่างนี้แหละครับ ใครที่จะสร้างบ้านสร้างอะไรนะครับอยู่ตามทุ่งนงทุ่งนาหรืออยู่ตามสวนนะครับ ก็ทำแบบนี้แหละครับงานทอยทุกวันก็จะเน้นงานแบบนี้แหละครับไม่ว่างานไหน ไม่ว่าที่ไหนเขตไหนจังหวัดไหนครับทีมงานไหนได้ทำแบบนี้ได้ทุกคันครับ จะให้วิ่งเข้าหมู่บ้านแต่ละวันนี้ทุกวันนี้ไม่ค่อยจะมีครับวิ่งเข้าหมู่บ้านนี่ น้อยครับ แต่ก่อนเยอะวิ่งเข้าหมู่บ้านเทในหมู่บ้าน วิ่งทุ่งนาไปเททุกวันนี้ไม่ค่อยมีแล้วครับ เพราะว่ามันไม่มีที่จะเทแล้วครับ หมู่บ้านมันสูงทุกหลังแล้วครับบ้านมันสูง ทุกหมู่บ้านแล้วอะ ตอนนี้ถนน ไม่รู้ว่าบ้านไหนต่อบ้านไหนถนนต่ำกว่าหมู่บ้านหมดแล้ว ถนนวิ่งนี่ต่ำกว่าบ้านแล้ว แต่ละคนไอ้เจ้านั้นถมสูงเมตรหนึ่งเงี้ย เจ้าต่อมาก็กูไม่ยอมอ่ะกูจะสูงเมตร 50เงี้ย เจ้าข้างไม่ก็ไม่ยอมกูไม่ยอมอ่ะกูจะเอา2 เมตรอ่ะ ต่างคนต่าง ถมแข่งกันสูงไปสูงมากันครับถนนอยู่บาดาลครับ จากไปมาถนนเป็นคลองทีนี้สังเกตดูนะครับพี่น้องทุกวันนี้บ้านเรา ถนนนี่เวลาฝนตกมาน้ำขังครับ สังเกตได้เลยครับฝนตกแค่นิดเดียวก็ถนนน้ำขังแล้วทำไมถนนถึงน้ำขัง บ้านที่ติดถนนต่างคนต่างก็ถมสูงกว่าถนน นะครับถนนก็เลยกลายเป็นคลองเลยทีนี้ ถ้าสมัยแต่ก่อนแต่บ้านเราก็เป็นทางเกวียนเลยแหละครับสมัยแต่ก่อนมีรถควายมีเกวียนนะครับ เป็นทางเกวียน ถนนจะเล็กแล้วทุกวันนี้ทำใหญ่แค่ไหนก็เล็กเหมือนเดิมครับ ไหนจะต้นไม้ ต้นไม้ตอนเล็กๆมันยังไม่ขวางถนนหรอกครับพอมันใหญ่มามันเต็มถนนเลย ไอ้บางคันมาสวนเลนมาหลบแทบจะรถชนรถแทบจะรถชนกันนะ เพราะหลบไอ้กิ่งไม้นี่แหละ อันนี้เอาหัวเข้ามาไม่ได้ครับเพราะว่าผมตัดมุมแล้วและพื้นที่ก็จำกัดครับก็ต้องโยกเอาครับพี่น้องเอ้ย สระเล็กๆก็ขุด ขอบข้างก่อนครับ ทำขอบบ่อ ให้มันได้ก่อนครับค่อยล้วงไส้กลาง ล้วงไส้กลางก็ยืนตรงกลางก็เก็บซ้ายขวาไปเลยครับถอยออกไปเลย สโลปไม่เยอะเท่าไรครับตัวนี้เพราะบ่อมันเล็กนะครับแล้วก็ต้องการดินไปถมเยอะด้วย ดินแน่นมากเลยครับรู้สึกได้เลยอ่ะดินแน่นมาก ไม่ใช่ดินใหม่นะครับดินเดิมๆเลยครับตัวนี้ ยายบอกว่าตรงนี้แต่ก่อนมันเป็นมันเอาไว้ เจอหินแล้ว มันเป็นนาครับมันเป็นพื้นนาแกก็เลยปรับพื้นที่เป็นสวนไปเลย ทำก็ไม่พอจะได้กินครับ ได้ไม่กี่ปีหรอกได้ 2-3 ปีนี่แหละ พื้นที่มันเล็ก ทำสวนดีกว่า ทำนาไม่ได้กินซื้อกินดีกว่าเนาะ ข้างหลังผมติดต้นกล้วยแล้วเนี่ยจะชนมุมที่2แล้ว โดนหินตีกระโดดเลย โอเคครับผม เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรให้ดู มีแค่นี้แหละ ตักถอยหลังไปมานี่แหละนะครับ เดี๋ยวสระนะครับ จบแล้วเป็นรูปร่างไง เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผม ขอบคุณ FC ที่กดไลค์กดแชร์ แล้วก็เข้ามาติดตามใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม